สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ สดุดีบทหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นเป็นสดุดีที่คริสเตียนชอบมากเนื่องจากว่าเป็นคำสรรเสริญเป็นบทสุดท้ายของพระคัมภีร์สดุดีด้วยนะครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่มของพระคัมภีร์สดุดีใช้คำว่าฮาลาล นะครับด้วยกันเจ็ดสิบหกครั้งนะครับคือคำว่าสรรเสริญ ในพระคัมภีร์ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบมีถึงสิบสามครั้งหกข้อนี้มีสิบสามครั้งครับนั่นเอง สองข้อนิดๆนะครับกับหนึ่งครั้งในการสรรเสริญพระเจ้า คำว่าฮาลานั้นหมายถึง เสียงเสียงสดใสส่องสว่างเพ้อทำให้ภูมิใจฉลองนะครับและดูเหมือนคึกคะนองหรือโง่ดังนั้นเองเนี่ยคำคำว่าสรรเสริญเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับมันเป็นภาพที่มีความรู้สึกสดใสแล้วก็แสดงออกมาด้วยความรู้สึกภูมิอกภูมิใจขณะเดียวกันคนอื่นก็จะมองว่าโง่โง่ก็ได้เพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะสำหรับบางคนแต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าไม่สนพระทัยเหมือนกับตอนดาวิดสรรเสริญพระเจ้าจำได้ไหมครับมีคารก็ดูถูกดาวิดแต่ดาวิดไม่สนใจครับดาวิดสรรเสริญพระเจ้าและพระเจ้าก็อวยพรชีวิตของดาวิดแต่ขณะเดียวกันมีคารพระเจ้าทำให้กลายเป็นหมันไป ผมอยากจะอ่านในข้อที่หนึ่งข้อที่สองและข้อที่หกนะครับได้กล่าวไว้ว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจากพระคัมภีร์หนึ่งร้อยห้าสิบทั้งบทนี้มีข้อคิดห้าเรื่องด้วยกันครับอันแรกนะครับการสรรเสริญพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเพราะพระคัมภีร์กำลังพูดถึง การสรรเสริญเนี่ยมีถึงสิบสามครั้งในตอนนี้บอกพระเจ้าทรงพอพระทัยแน่เพราะพระคัมภีร์ในข้อที่หกบอกว่าให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแน่นะครับอันที่สองก็คือการสรรเสริญทำได้ทุกที่พระคัมภีร์บอกว่าในสถานนมัสการในพื้นฟ้าอานุภาพหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามให้สรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่ที่พิเศษในธรรมชาติก็สามารถสรรเสริญพระเจ้าได้นะครับอันที่สาม สรรเสริญพระเจ้าจากประสบการณ์ในข้อที่สองบอกว่าเพราะกิจการและอานุภาพของพระองค์ยิ่งเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้ายิ่งเข้าใจว่าพระเจ้าเปี่ยมด้วยความรักความบริสุทธิ์เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพเราก็จะยิ่งสรรเสริญพระเจ้ามากขึ้น ประการที่สี่สรรเสริญจากความเข้าใจพระคัมภีร์บอกว่าตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์โอ้ขอบคุณพระเจ้าครับคนที่เข้าใจเนี่ยนะครับเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เรื่องอะไรบ้าง แต่เขาพูดมาแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไงบ้างดังนั้นเองคนที่เข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาก็อยากจะสรรเสริญพระเจ้าข้อที่ห้านะครับก็คือการสรรเสริญ สรรเสริญด้วยทุกอย่างที่เรามี นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแตรเสียงพิณเขาคู่เสียงพิณใหญ่ลำมนาการเต้นลำเครื่องสายปี่เสียงฉิ่งปัจจุบันนี้เราก็มีกีตาร์มีเปียโนมีออร์แกนมีฟลูตมีอะไรต่ออะไรแล้วแต่นะครับเราสรรเสริญพระเจ้าเท่าที่เราสามารถทำได้เพราะอะไรครับเพราะเราเข้าใจ เพราะเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าดังนั้นเองการสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่การแสดงดนตรีแต่มันเป็นการแสดงถึงท่าทีที่รู้ว่าพระเจ้าพอพระทัย และ รู้ว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้เรายกย่องพระองค์จากประสบการณ์ที่เรามีเราเข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเราจึงอยากจะสรรเสริญพระเจ้าทุกอย่างที่เรามีเพื่อพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับ